ไอเดียใช้เงิน เจ็ดพัน บาทสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางใช้เงิน เจ็ดพัน บาทที่ได้จากเราชนะแบบต่างๆสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาด ตกงาน ไม่มีงาน ไม่มีรายได้ เงินน้อยแบบนี้ก็มีประโยชน์ แต่การใช้งานจะต้องวางแผนให้ดี เพราะหากพลาดเงินก็จะหมดลงไปอย่างรวดเร็ว เงินไม่ว่าจะมากหรือน้อย หากรู้จักใช้ รู้จักวางแผนการใช้จ่าย ก็ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ใช้ แต่สิ่งสำคัญจะอยู่ที่ผู้ใช้จะต้องรู้ค่าใช้จ่ายต่อวัน ต่อเดือนของตัวเอง ในเรื่องที่จำเป็น หรือการใช้จ่ายอย่างประหยัดที่สุดต่อวัน ต่อเดือน เพียงแค่ให้มีชีวิตรอด ผ่านช่วงวิกฤตไปก่อน เงินประมาณ เจ็ดพัน บาท บางคนอาจจะใช้ยังชีพได้หลายเดือน แต่บางคนอาจจะใช้ได้ไม่ถึงเดือน ตัวอย่างเช่น หนึ่ง การทำอาหารกินเอง รายจ่ายจะน้อยกว่าการซื้ออาหารสำเร็จตามร้านค้า ร้านอาหารตามสั่ง ประหยัดเงินอย่างน้อยเกินครึ่งหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าหากมีค่าอาหารเดือนละ เจ็ดพัน บาท การทำอาหารกินเองก็จะมีรายจ่ายไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท หรือน้อยกว่านี้ สอง การทำอาหารกินเอง หากมีการปลูกพืชผักไว้รอบบ้าน จะช่วยประหยัดเงินได้มากกว่านั้น สาม ส่วนคนที่มีบ้าน มีที่ดิน ไม่มีค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าที่พัก สามารถปลูกพืชผักกินเองได้ เงิน เจ็ดพัน บาท ก็อาจยังชีพได้เกินครึ่งปี ชีวิตคนเราบางครั้งก็ต้องเจอกับความลำบาก โดยที่ไม่มีใครช่วยเหลือได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเริ่มโตขึ้น เริ่มแยกตัวออกจากครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นจึงต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่ทำให้ชีวิตต้องเจอกับความลำบาก เพราะจะช้าหรือเร็ว ก็ต้องเจอกับตัวเองในสักวัน ตัวอย่างการวางแผนใช้จ่ายเงินแบบต่างๆ ซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต สำหรับใครที่ไม่มีของใช้ที่จำเป็นต่อไปนี้ ก็ควรซื้อให้เรียบร้อย โดยอาจจะใช้เงินสดที่มี หรือเงินเยียวยาก็ได้ วิธีง่ายๆ ก็ให้ทางร้านซื้อของจากเน็ตมาขายต่ออีกที เช่น หนึ่ง อุปกรณ์ทำอาหาร หม้อหุงข้าวไฟฟ้า กระทะไฟฟ้า หรือเตาแก๊สกระป๋อง จานชามช้อน อาจจะเลือกอุปกรณ์ขนาดเล็ก เอาไว้ทำอาหารง่ายๆ เพื่อช่วยประหยัดเงิน เพราะการทำอาหารกินเอง เราจะสามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายเงินมากน้อยแค่ไหน เงิน เจ็ดพัน บาท อาจจะใช้ยังชีพได้เกินครึ่งปี ก็จะมีเวลาหางานใหม่ มีโอกาสเอาตัวรอดได้ สอง มือถือสมาร์ทโฟน สำหรับใครที่ยังไม่มีมือถือแบบนี้ ก็ควรซื้อจัดเก็บไว้ให้เรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องซื้อมือถือราคาแพง ขอเพียงเป็นยี่ห้อที่ไว้ใจได้ ก็ใช้งานได้หลายปี ตัวอย่างเช่น โนเกีย โซนี่ โมโตโรล่า จะมีรุ่นราคาถูกไม่ถึง สองพัน บาท แต่ประสิทธิภาพไว้ใจได้ เอาไว้ใช้งานต่างๆ เช่น ไว้เผื่อสมัครบริการต่างๆของรัฐ หรือใช้แอปต่างๆ เพื่อใช้บริการของรัฐบาล ใช้มือถือช่วยทำมาหาเงิน ซึ่งก็มีหลายช่องทาง ตั้งแต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็จะเป็นการขายของผ่านเน็ต มีข้าวของที่ไม่ใช้ก็นำไปขายผ่านเว็บไซต์ต่างๆ ผ่านขายดี ดอท คอม ผ่าน Facebook หรือทำวิดีโอขายใน YouTube แนวนี้ง่าย แค่หาของมาขาย หรือผลิตสินค้าของตัวเอง แล้วนำมาลงประกาศขาย พ ทำช่อง YouTube หารายได้จากโฆษณา หรือทำวิดีโอขายสินค้าผ่าน YouTube ผ่าน Facebook วิธีนี้ง่ายที่สุดในการหาเงิน การใช้มือถือสมาร์ทโฟนช่วยหาเงิน ยังมีอีกหลายวิธีมาก ประสบการณ์ตรงของแอดมินที่ทำอาชีพอิสระทำงานส่วนตัว ก็จะมีมือถือสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต Android เป็นอุปกรณ์หลักในการทำงาน มีแค่เครื่องเดียวก็เอาชีวิตรอดได้ อยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้ แต่ต้องมีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่น เช่น เมาส์ แป้นพิมพ์ เพื่อความสะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งคนรุ่นใหม่ควรศึกษาวิธีการหาเงินแบบนี้ อย่างน้อยก็ต้องเรียนรู้วิธีขายสินค้าผ่านเน็ต การส่งสินค้า โดยเฉพาะการผลิตสินค้าของตัวเอง และนำมาขายผ่านอินเทอร์เน็ต เพราะถ้าสามารถทำได้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องรายได้ ชีวิตก็จะไม่ลำบาก ไม่ต้องไปสมัครงานที่ไหน สามารถทำงานได้จากที่บ้าน ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น รายจ่ายที่ไม่จำเป็นมีหลายรายการที่บางทีเราก็อาจจะมองข้ามไป ตัวอย่างเช่น แอดมินชอบกินกาแฟกระป๋อง กระป๋องละ สิบห้า บาท กินแทบทุกวัน บางวันก็ สอง กระป๋อง จึงมีรายจ่ายค่ากาแฟเกิน ห้าร้อย บาทต่อเดือน ลดการกินอาหารกระป๋อง ปลากระป๋อง อาหารซองแบบต่างๆ ซึ่งแพงกว่าอาหารสำเร็จหรืออาหารตามสั่ง อีกทั้งปริมาณที่ได้ก็น้อยกว่าด้วย ใช้อินเทอร์เน็ตแบบรายปี ซิมเทพรายปี ค่าใช้จ่ายถูกกว่าการใช้อินเทอร์เน็ตแบบรายเดือน หรือแบบเติมเงิน ส่วนใหญ่ไม่เกิน สองพัน บาทต่อปี เน้นการทำอาหารกินเอง แม้จะทำกินเองบ้างในบางมื้อ แต่ก็ยังช่วยประหยัดเงินได้ ตัวอย่างเมนูง่ายๆ เช่น เมนูไข่ต่างๆ ไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ตุ๋น ทำเมนูอาหารแบบอื่น ผัดทอดต้ม ได้ตามใจชอบ แต่ต้องระวังเมนูที่มีเครื่องปรุงเยอะ อย่างต้มยำ เพราะจะต้องจ่ายเงินมากขึ้นไปกับเครื่องปรุง ถ้าไม่ค่อยมีเวลาทำอาหาร ก็ใช้วิธีง่ายๆ หุงข้าวกินเอง เน้นซื้อกับข้าวสำเร็จ วิธีนี้ก็ยังช่วยประหยัดเงินมากกว่าการซื้ออาหารตามสั่ง ซื้อกับข้าวสำเร็จมาเพิ่มปริมาณ ใส่ผักใส่เนื้อเพิ่มลงไป ก็จะได้ปริมาณอาหารมากขึ้น เช่น ต้มยำไก่ สามสิบ บาท ก็ซื้อเนื้อไก่มาใส่เพิ่มอีก สามสิบห้า บาท แบบนี้จะได้ปริมาณมากขึ้น ในห้างหรือตลาดสดจะมีอาหารสำเร็จในลักษณะนี้ มีแกง มีต้ม ก็ซื้อเนื้อซื้อผักใส่เพิ่มลงไป การประหยัดอย่างเดียวไม่ช่วยให้รอด ถ้าไม่มีรายได้ทางอื่นเข้ามา อนาคตก็จะลำบากเหมือนเดิม ดังนั้นสิ่งที่จะต้องทำ โดยเฉพาะคนที่กำลังตกงาน ไม่มีงาน ไม่มีรายได้ จำเป็นจะต้องช่วยเหลือตัวเอง เพราะรัฐบาลคงจะไม่มีเงินช่วยเหลือได้ตลอดรอดฝั่ง ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ประหยัดเงินในทุกๆด้าน เพื่อให้มีเงินเหลือ สอง หาทางนำเงินที่เหลือไปเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาพัฒนาตัวเอง เพื่อเตรียมตัวทำอาชีพใหม่ ซึ่งจำเป็นจะต้องซื้อชั่วโมงเน็ต ก็จะเข้าถึงข้อมูล บทความ วิดีโอสอนหาเงิน สอนอาชีพ บางคนเปิดร้านอาหารตามสั่ง ทั้งๆที่ยังทำอาหารไม่เก่ง อาศัยศึกษาจาก YouTube จนสามารถเอาตัวรอดไปได้ สาม หาทางนำเงินที่เหลือ แม้เพียงน้อยนิดไปหาวิธีลงทุนเพื่อให้เกิดรายได้ เช่น หาสินค้ามาขายผ่านเน็ต รับจ้างทำงานต่างๆ การมีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำงานได้ บางคนก็รับงานดูแล Facebook Page ดูแลเว็บไซต์ร้านค้า รับติดต่อลูกค้า ทำงานได้จากที่บ้าน แต่ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นชั่วโมงอินเทอร์เน็ต ในสถานการณ์เกิดโรคระบาดตกงานไม่มีรายได้ การปรับตัวเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำ สิ่งที่ควรจะต้องมีก็คือมือถือสมาร์ทโฟน และเมื่อมีแล้วก็ต้องศึกษาวิธีใช้มือถือช่วยทำมาหากิน ซึ่งก็จะมีวิธีที่ง่ายที่สุดอย่างการหาสินค้า ผลิตสินค้ามาขายผ่านเน็ต ขายผ่านเว็บไซต์ต่างๆ อาจจะเริ่มจากข้าวของเครื่องใช้ในบ้านที่ไม่ได้ใช้ก็เอาไปขายต่อ ลองฝึกขายดูก่อน ส่วนวิธีการใช้มือถือทำงานหาเงินที่ยากขึ้น ก็จะเป็นการทำช่อง YouTube ทำเว็บไซต์หาเงินคลิกโฆษณา นายหน้าขายสินค้าแนวนี้ยากและกว่าจะได้เงินมักจะใช้เวลาเป็นปีๆ แอดมินได้ปรับตัวมานานแล้วตั้งแต่ตกงานได้รับความลำบาก เน้นทำงานส่วนตัว อยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้ ไม่ต้องมีนายจ้างหรือลูกจ้าง มีมือถือแค่เครื่องเดียวก็ทำงานได้ จึงไม่เดือดร้อนเหมือนคนทั่วไป นั่งนั่งนอนนอนเดินไปเดินมาทำงานบ้าง ไม่ทำบ้าง ก็มีเงินเข้าบัญชีทุกเดือน แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ใช้เวลาหลายปี และผ่านความยากลำบากมาพอสมควร ท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังประสบความลำบาก ขอให้ผ่านไปด้วยดีครับ